สวัสดีคนด้วยนะครับ อยู่ผม natsuki วันนี้เราจะพาทุกคนมาสอนโหลด Princess Connect Rewrite โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเซิร์ฟไทยสำหรับใครที่เล่นไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปร้องไห้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาสอนนะครับ ซึ่งบอกตรงว่ามันต้องมีใครหลายคนเล่นไม่ได้ หรือคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเล่นไม่ได้ก็เป็นไปได้ ซึ่งผมก็จะพาทุกคนมาสอนกันก่อน เพราะว่า เพราะว่าเออช่วงนี้ Princess รู้สึกมันจะโดนด่าบ่อยมากเลยนะครับ โอเค งั้นเริ่มกันนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ อันนี้ผมจะสอนแบบขั้นแรกกันก่อนนะครับ ก็ตามปกติเหมือนเฟสเลยนี่ครับนี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วกดไปตรงนี้นะครับ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ผมเพิ่งโหลดนะครับ เออ มาอัดอีกรอบหนึ่งนะ เออ แล้วก็กดนี่ปุ๊บครับ รอ นี่ครับ อาจจะนานไปนิดนึงนะครับ โอเค ซึ่งผมก็โหลดไว้แล้วล่ะ ผมเองก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยมาสอนทุกคนนะครับ ไม่ต้องแคร์เซิร์ฟไทยนะครับ แคร์เซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่านะครับ นี่เลย เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ได้ Princess Connect ที่เราเล่นได้แล้วนะครับ สเปคตรงตามคอนเซปต์นะครับ สเปคขั้นสามขึ้นไปนะครับ สเปคนะครับนะครับ ซึ่งขอบอกนะครับว่าทำไมเซิร์ฟเราถึงเล่นเซิร์ฟไทยไม่ได้ก็เพราะว่ามือถือมันต้องเอ่อสองพันยี่สิบนะครับ ต้องเป็นมือถือปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ ยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็นี่กดเข้ามาแอปอีกแอปหนึ่งนะครับ อันนี้เราผมจะสอนโหลดสองแอปเลยนะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีไอแอปพวกนี้นะครับ โอเค มา ก็ Princess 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 เอ้ย เขียนผิด เขียนผิด เขียน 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 เขียนผิด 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 Princess Connect โอเค Princess พอละ อันนี้มันน่าก็น่าจะรู้นะ โอเค นี่ เรียบร้อย นี่ครับ เราก็ได้เนี่ย Princess Connect Rewrite เลยนะครับ นะครับ ก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องแคร์เซิร์ฟไทยนะครับ ถ้าใครเล่นไม่ได้ ไม่ต้องไปร้องไห้กับมันนะครับ โอเค ผมเองก็เป็นคนเล่นเบต้านะครับ ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน ส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟไทยจริงๆ ก็แนะนำนะครับ ซื้อมือถือใหม่เถอะครับ <laughs> ซื้อ ซื้อของมือถือ สองพันยี่สิบ เลยนะครับ โอเค ส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟอื่นๆ ก็ ก็เอาตามสเต็ปเหมือนทุกๆทีนะครับที่ผมเคยบอกนะครับ ส่วนเซิร์ฟไทยเหรอ เอ่อ ถ้าหากเจอโฆษณาดูเหมือนจะล้อเลียนเรา เราก็บล็อก บล็อกโฆษณาทิ้งไปเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปอิจฉามันนะครับ นะ เซิร์ฟ เซิร์ฟไทยมันไม่ตรงสเปคนะครับ โอเค เจอกันนะครับ ไปละ เจอกัน